ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ ตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตาคนเก่าเหมือนเดิมนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้ก็จะมาพูดถึงการเรียนในไทยนะคะ ตอนนี้น้องตุ๊กตาใกล้จะจบปีสามแล้วนะคะ เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จบปีสามแล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้สอบถึงต้นเดือนมีนานะคะ แล้วก็จบปีสามค่ะ แล้วก็เริ่มเดือนมีนานะคะ ก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เดือนมิถุนาค่ะ มิถุนานะคะ ก็ขึ้นปีสี่แล้วค่ะ ใช่ เวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ ตอนนี้หนูก็คิดว่า <sighs> หนูก็โตไปอีกปีแล้วนะคะ เหลือเวลาแค่อีกปีกว่าก็จบปริญญาตรี ก็ต้องหางานทำละ ขอบคุณนะคะทุกคน คลิปนี้ไม่รู้จะพูดยังไงดี อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ support มาจนปีนี้ปีสามแล้วค่ะ ก็จะสู้ๆแล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะก็อยากจะมาพูดถึงการใช้ชีวิตในไทยเล็กน้อยค่ะ หลายๆคนก็ถามว่าเรียนถึงปีสามแล้วนะ การใช้ชีวิตในไทยเป็นยังไงบ้าง โอเคไหม ดีไหม แล้วประเทศไทยเป็นยังไง ผู้คนเป็นยังไงบ้าง อยู่รอดไหม คิดว่าตัวเองเอาตัวเองรอดไหม ถ้าแบบจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะ หลายๆคนก็ถามว่าหนูทำงานอยู่ไหม ทำงานอะไร เรียนเป็นไงบ้างนะคะ การเรียนตอนนี้ก็ถือว่าพัฒนาตัวเองเรื่อยๆค่ะ ในเรื่องของทักษะในการใช้ภาษา แล้วก็ในเรื่องของสังคมในการที่ได้ทำงานเป็นกลุ่ม แล้วก็ได้ทำงานแบบทีมนะคะ ก็ทำให้หนูได้พัฒนา แล้วก็ได้เพิ่มทักษะในเรื่องของหลายๆเรื่องนะคะ ใช่ค่ะ มันก็เป็นทักษะในเรื่องของการทำงานแบบทีมแบบกลุ่ม แล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวด้วยค่ะ หนูเองก็จะมีหลายๆมุมในการใช้ชีวิต หนูเองก็ถือว่าอยู่ในโหมดของคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ติดห้องมากๆเลย ไม่ค่อยได้ไปเที่ยว ไม่ค่อยชอบเที่ยว ไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือหนูนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่ไทยค่ะ อยากจะบอกเลยนะคะว่าการใช้ชีวิตในไทยมีความสุขมากๆเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆค่ะ คลิปนี้จะมาแค่สิบนาทีเท่านั้นนะคะ แบบอยากจะบอกเลยว่าการใช้ชีวิตในไทยมันมีความสุขอย่างหนึ่งคือคนไทยเขาเป็นคนใจดี แล้วก็หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เอ่ออีกอย่างก็คือรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในไทยอ่ะมันสะดวกสบายมากๆในเรื่องของการเรียนแล้วก็การทำงานการหาเงิน อยากจะบอกเลยนะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดโอกาสให้กับหลายๆประเทศที่เข้ามาเรียน ไม่ใช่แค่เฉพาะแบบคนไทยเท่านั้น แต่ว่าในไทยอะค่ะ คือคนที่ทำงานก็สามารถเรียนได้ ประเทศไทยไม่ได้ปิดกั้น แต่ประเทศไทยเปิดกว้างกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ ต่างชาติหรือว่าคนที่แบบเขาเรียนไม่จบทางฝั่งลาว high school อะไรเงี้ย มัธยมประถมก็สามารถเรียนต่อในไทยได้ ทำงานในไทยได้ สามารถเลือกเรียนได้ว่าเรียนเสาร์อาทิตย์หรือว่าเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เรียนไทยก็ทำให้รู้ว่าในเมืองไทยเป็นยังไงใช่ค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็ถามว่าน้องตุ๊กตาทำงานอะไร หนูก็เรียนด้วยทำงานด้วยค่ะ ที่ทำงานด้วยเรียนด้วยเพราะว่าก็ต้องแบบหาเงินส่งตัวเองเรียนด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็หลายๆคนรู้กันว่าใครส่งเงินอะไรให้เรียนอะไรเงี้ยค่ะ หนูพ่อกับแม่ไม่ได้ส่งเรียนเลยค่ะ ใช่ แล้วหนูเองก็หลักๆก็เป็นการส่งตัวเอง แล้วก็เป็นการที่แบบว่าหาทุนด้วย แล้วก็คนไทยที่แบบผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านแบบมอบทุนให้ในการเรียนด้วยค่ะ แต่ว่าอ่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่ว่าหลักๆเลยก็เป็นการส่งตัวเองเรียนด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนที่ทำงานด้วยก็เพราะว่าต้องต้องหาเงินค่ะ เพราะว่าตั้งใจไว้ว่าแบบเก็บเงินเพื่อที่จะเอาไว้ในการต่อปริญญาโทด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ต่อจริงๆไหม แต่ว่าจะพยายามตั้งใจเก็บเงิน แล้วก็จะได้เอาส่วนนั้นมาต่อในเรื่องของการเรียนด้วย แล้วก็จะได้หางานทำในไทยไปด้วยค่ะ แล้วทำงานทุกวันนี้นะคะ ก็เป็นการทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะทุกคน ทุกวันนี้น้องตุ๊กตาทำงานกับออนไลน์ค่ะ เท่าที่ทุกคนรู้จักเลยก็ทำเพจ แล้วก็ TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยค่ะ ทำงานหลายๆช่องทางเพื่อที่จะได้ช่องทางเล็กๆน้อยๆมาผสมกันก็จะได้เป็นค่าเรียนค่ากับข้าวก็จะค่อยๆเก็บไปค่ะ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยก็ดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเลย แล้วก็ใช้เวลาเปลือง <laughs> แต่หนูเองเป็นคนหนึ่งค่ะที่แบบว่ารู้สึกว่าเวลามันมีค่ามากๆค่ะ พยายามทำทุกอย่างให้มีค่าอยู่เสมอ แล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะ พัฒนาณที่เนี้ยไม่ได้พัฒนาเพื่อที่จะให้คนอื่นมาชมว่าเราเก่ง แต่พัฒนาเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นค่ะ หนูเองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบถ้าทำอะไรแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้บอกทุกคนหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ แบบการพัฒนาตัวเองแบบหนูเป็นคนที่ขอเลือกพัฒนาตัวเองแบบอย่างเงียบๆ แล้วก็ให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็พัฒนาตัวเองไปในแบบด้านที่ตัวเองต้องการดีกว่า หนูเองเป็นคนที่แบบไม่ได้เปิดเผยขนาดนั้นว่า เอ้ยเราทำอะไรอยู่แล้วต้องให้ทุกคนรู้ด้วย หนูเองก็ไม่ใช่คนอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบทุกคนก็ต้องมีเรื่องส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยค่ะ แล้วก็หลายๆคนบอกว่าทำไมน้องตุ๊กตาถึงไม่ขอสัญชาติไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วยเรื่องพวกนี้มันก็แบบน้องตุ๊กตาไม่สามารถขอสัญชาติไทยได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหนูต้องขอบคุณพี่ๆคนไทยทุกคนมากๆค่ะ ที่คอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็ให้กำลังใจถึงแม้ว่าในการมาเรียนไทยแน่นอนว่ามันเจอดราม่าหลายๆอย่างเลยนะคะ มันเจอดราม่าเยอะมากค่ะทุกคน ซึ่งการเรียนที่ไทยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าอีกอย่างหนูเป็นคนลาวด้วย อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูเป็นคนลาวแล้วบางคนไม่ได้ชอบคนลาวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะถูกเหยียดถูกว่าให้อะไรเงี้ยค่ะ มาโดยตลอด ก็ก็มีอยู่บ้างค่ะ ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงตอนนี้แหละ แต่ว่าก็ยังมีอยู่ที่แบบเขาแบบ ไม่ชอบเราแล้วว่าให้เราอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าดราม่าที่เจอก็หลักๆก็จะเป็นแบบเอ้ยเด็กใครส่งเรียนเด็กเสียหรือเปล่าขายตัวเรียนหรือแบบว่าไปเป็นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คนเขาก็จะเขาคนคนที่เขาไม่ได้ชอบเราจริงๆเขาก็จะคิดประมาณนี้แหละว่าหนูเป็นยังไงทำอะไรในการเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะมันทุกอย่างเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์คนจริงๆค่ะว่าเรากำลังทำอะไรพัฒนาอะไรอยู่นะคะหนูเองก็ไม่รู้ว่าในสายตาทุกคนจะมองหนูยังไงแต่ว่าหนูเองก็อยากโฟกัสที่ตัวเองมากๆในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการทำงานด้วยค่ะหนูเองก็อยากแบบมีงานประจำแล้วก็ทำงานแบบเสริมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกวันนี้งานประจำที่ทำทุกวันก็เป็นงานเกี่ยวกับงานออนไลน์ค่ะมันก็อาจจะเป็นงานที่แบบว่าไม่ได้มั่นคงขนาดนั้นแต่ว่าหนูเองก็อยากมีงานแบบประจำจริงๆแบบทำงานในไทยดูบ้างใช่ค่ะก็หลังจากที่เรียนจบก็วางแผนไว้อยู่ว่าจะทำงานด้านไหนตอนนี้ก็พยายามฝึกแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับด้านนั้นอยู่ค่ะอ่าตอนนี้อาจจะยังให้คำตอบไม่ได้ว่าด้านไหนทำอะไรนะคะแต่ว่าต้องรอดูอีกทีก็คือตอนจบค่ะตอนนี้ก็คือหลังจากที่จบนะคะก็จบปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะคะเดือนอ่าเมษาค่ะแล้วก็รอรับปริญญาเดือนอ่าธันวาของสองพันยี่สิบเจ็ดค่ะหนูรอรับหนูรับปริญญาสองพันยี่สิบเจ็ดเดือนธันวานะคะก็คือท้ายปีเลยค่ะใช่นั่นแหละก็หนูจบอืมปีนี้ก็ยี่สิบนะคะจริงๆแล้วยี่สิบเจ็ดหนูก็น่าจะอายุยี่สิบเอ็ดค่ะหนูอายุหนูจบปริญญาตรีต่ออายุตอนอายุยี่สิบเอ็ดค่ะตอนนี้อายุเข้าเข้ายี่สิบแล้วแต่ว่ายังไม่เต็มค่ะตอนนี้สิบเก้าแต่ว่าอายุเต็มจริงๆยี่สิบก็เดือนกรกฎาคมหนูเกิดกรกฎาคมวันที่สิบสามนะคะยังไงก็อย่าลืมวันเกิดหนูด้วยนะคะอย่าลืมอวยพรให้ค่ะก็ปีนี้เข้ายี่สิบแล้วแต่ว่าแค่ยังไม่เต็มแต่ก็ยังอยู่ในหมวดสิบเก้าแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังบ้าๆบอๆเหมือนเดิมติงตองเหมือนเดิมแต่ว่าหนูเองก็ไลฟ์สดทุกวันนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกวันเลยแต่ว่าบางวันอาจจะเหนื่อยมากก็อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์ค่ะแล้วก็ช่วงนี้บวกกับที่ว่าแพ้ยาด้วยเพราะว่าหมอแนะนำให้กินยาปรับฮอร์โมนแล้วทีเนี้ยมันหนูกินไปแล้วแล้วมันก็ไม่ได้ถูกกับหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าคือบางคนก็กินแบบถูกแล้วก็ไม่ถูกแต่ว่ามันไม่ถูกกับหนูใช่ค่ะหนูก็เลยแบบแพ้ยาปรับฮอร์โมนก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบมันก็ขึ้นผื่นแดงๆตรงแก้มแล้วแบบจากเล็กๆมันก็กลายเป็นอักเสบตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมากๆช่วงหลังแบบไม่กล้าไลฟ์สดเลยเพราะว่ารับหน้าตัวเองไม่ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบมันเป็นหนักมากๆมันเอาหนักมากๆจริงๆค่ะทุกคนจนไม่กล้าขึ้นไลฟ์แต่ว่าตอนนี้ก็ถือเดี๋ยวว่าดีขึ้นแล้วก็กลับมาขึ้นไลฟ์แล้วก็ถ่ายคลิปทำงานเหมือนเดิมค่ะต่อไปนี้นะคะก็หลังจากที่สอบอะไรเสร็จก็น่าจะหาเรียนพิเศษเพิ่มค่ะเพราะว่าหนูเองก็อยากฝึกภาษาในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำในสิ่งที่แบบเราอยากจะได้ก็แบบพยายามหาเรียนรู้ค่ะใช่ก็ตอนแรกว่าจะเรียนเอาใบประกาศนียบัตรภาษาไทยแต่คิดไปคิดมาว่าเอ้ยภาษาไทยเราก็โอเคอยู่แล้วก็เลยแบบไม่เรียนก็เลยว่าจะเปลี่ยนไปเรียนภาษาอื่นที่มันน่าจะทำให้เราแบบไปได้ไกลขึ้นเพราะว่าคือตอนนี้หนูเองก็แบบภาษาไทยก็คือเท่าที่ทุกคนรู้นะคะหนูเองก็แบบพูดภาษาไทยได้โอเคอยู่นะคะก็ภาษาไทยพูดภาษาไทยก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการเขียนก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะใช่ภาษาไทยก็ถือว่า ใช้ได้โอเคค่ะทุกคนถือว่ารอดตายได้ <laughs> แต่แบบภาษาอังกฤษก็แบบปูปูปลาปลาค่ะ แต่ว่าภาษาอยากอยากก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ใช่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ แค่แบบอยากออกมาพูดเล็กๆน้อยๆจากที่แบบไม่ได้แบบมาพูดความในใจหรือว่าสิ่งที่ตัวเองคิดหรือว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่กับ ในคลิปอะไรเงี้ยไม่ได้มาพูดนานแล้ว แต่ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอด หนูเองจะพยายามผลักดันตัวเองไปให้ถึงที่สุดแล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ ให้สมปรารถนาแล้วก็ความหวังที่ได้ตัดสินใจมาเรียนต่อที่ไทย มันทำให้หนูได้เติบโต แล้วก็ทำให้หนูโตขึ้นมากๆเลยค่ะทำให้หนูได้เป็นผู้ใหญ่จนถึงณทุกๆวันนี้ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองเรื่อยๆแล้วก็อะไรที่ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกอย่างคือประสบการณ์และหนูจะค่อยๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณ